เหมือนโอ้ชมบรรยากาศ
ตัวเดียวไว้ นั่งกินไว้ได้บ้านนะจะนั่งบนหน้าบ้าน
กินกาแฟเลย
นั่งกินกาแฟนั่งเอาไว้หน้าบ้านนะนั่ง
หน่อยตอนปีจะหน่อย
เออ
แดดเริ่มไล่มา
โอ้ดีแน่เดี๋ยวตั้งก่อน
โอ้แม่นตายบนบอลหรอ
บ่หลายอยู่ครับตอนบ่กินเนี่ย
เดี๋ยวตาย
ครับ
ฮะ
เอา วันนี้มาชมบรรยากาศครับตกปลา โอ้โหหาไหม
เอาส่งโลชั่นไปไหนหรอ
สิเลยบ้านเขาของหมู่บ้านนั่น
เลยเลยไปทางเลยไปบ้านยังวะ เห็นปะ บ้านยังสดบ้านทมปะ ตัดไปบ้านทมเลย
ไปบ้านน้อง
น้องลุกน้องลุก
สีรัดไปเสร็จมริวันน่ะ
อืม ตั้งรัดไปเห็นมันนี่บ้านทางบ้านน้องลุกนี่ไหม วัด เออ
โลเคชั่นบ้านเกิด
มัน
ลอง
ปะ เออ รัดมาทางอันนั่นล่ะไปอัน
ใช้ตำรวจไหม
สถานีตำรวจล่ะเลยไม่อีก
ตรงมีประมาณจะ
เลย
เกือบกิโล
เลยบิ๊กซีบิ๊กซีบิเนี่ยอีก
มันมีเลี้ยวขวามั้ย
เลี้ยวขวา
บิ๊กซีมินิอยู่ซ้ายมือ
อ่าอ่าอ่ามันก็เจ้า เกียรติดินเกียรติหนังอยู่หันละ บอกส่งไปยังไงมันบ่บอกสิ
บึ้ง
มันบอกเส้นทางเลย
มีซ่อนปะ ซ่อน ซ่อนปะ
เดี๋ยวมาแล้วเอาตะบวงมามา
ตะบ้วงเลย
บวง ถุงแดงเนี่ยบวง
เอายังไม่อยาก
เนี่ยโลนึงแล้วเนี่ย
สวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้
ครับผมวันนี้มาพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็พาสัตว์มาเป็นโขลง
พาสัตว์เป็นโขลง อันนี้เรา เลี้ยงช้างมาเยอะ ลองลองขอเบิ้งใน YouTube มันมันไม่ขึ้น ลองเปิดดู YouTube มัน
เอามันขึ้นเลย
ไว้ตันบอก
ช่องเจ้าอยู่ไหม
อ๋อ
แม่น
อะไรนี่เลขสดหรือเปล่าเลย
ไลฟ์สด
เลขสดเลยป่ะ
ใน YouTube
อ๋อ ดูว่าถ่ายวิดีโอธรรมดา
ไม่อย่ามาถ่ายครับนี่ไลฟ์
โอ้เนี่ยที่ผม จังเลยเขาจังเลยบอกมองโอ้บอกขามาแบบ
เปิดใน YouTube เลย
ต้นตามต้นท่าต้นเดียว
เอาใส่ยัง
ฮะ
เอาใส่ยัง
แก้วกี่แล้ว
ถามมา
อันนี้อันนี้บริษัทสดอ่ะที่จะอ่าวิดีโอจะเป็นลงทีหลังลงช่องจากของทีหลัง
ลงทีหลัง
เนี่ยแต่สดมันสดเกิน สดเกิน
ลองเทียบสิแล้วเราลองขึ้นดูมันขึ้นมาไหม
วันนี้จะเล่นสดขายของสุดขายของ
ใส่มากก็มึงขี้เกียจอะไร
วันนี้จะเล่นสดขายของ
มอใส่มากมึงขี้เกียจอะไรเร็ว
ได้ครับได้จักตัวแล้วครับมื้อนี้
ได้แล้วครับผมได้ดมยาดมด้วยครับ
ดมจะดมนี่คือยกเบ็ดยกเบ็ดประทันมา
รอบนี้ไม่กินเบ็ด
มาแล้ว
ไงเธอเนี่ยก็ทกขาได้แล้ว
ล่อล่อเรียบร้อยแล้วล่อแม็กบนไปเพราะแห้งหมดติดสองอันหนึ่ง
มันจะพูดได้หน่อยเว้ย
นี่หัวมันจะมาพันตกลงตั้งแก่
ได้ไปป่า
ผมก็มาหอด
จะได้เผาวะ
เนี่ย
ได้แล้วได้แล้วยางเมียน้องเขาจะมั่งหัน
ซื้อมาไปแล้วป่า
ถอนวะ
วันนี้มันสองขวด
เอาดิติดวัคซีนแนวไหนตัวนี้
เอาวัคซีนผมก็ฉีดมาเด้ครับแผลผมก็ยังมีอยู่เด้นี่
เย็นแน่
เออ
ในรัง
ได้ไรเงิน
อืมยังมีแผลอยู่เด้นี่
มันจะมียา
ติดประตูกูก็บ่แล้วอันนึงก็บ่ติดเดี๋ยวจอดชาวบ้านก็บ่มาพนันอร่อย
โอ้ยมันบ่แม่นอันนั่นดอกประตูไม่เนาะคันวัดบ่ดีมันสิเข้าได้หรือ
ไม่อัด
ความลำบาก
ไม่อัด
รู้จักบ่ ยกเลยถึงว่า
สดแค่สดแค่ไทยสดสด
เปิดแบบเลยได้ขนมเจียนมาบ่
ลองลอง test ดูซื้อหรอครับลอง test ดู
เป้เดี๋ยวขอคอมเมนต์
ยังไงเป็นไทยเขาเจ้าจะเป็นไทย
เสียบหรือ
ผมไม่ได้มาตกปลาผมมาหาจับผู้ไผ่
น้ำตาลมาได้รถอ่ะน้ำตาลมาบ่
บัวแล้วตอนแรกว่าจะไปปุ่นหลังเขาเจ้ามาก่อนเขาเจ้ามาสั่งสรรค์กันก่อนเด็ดไทยก่อน
บ้านมันยังไง
ต่อทุน
ตำรวจมาจับไม่ได้
ต่อทุน
ไปเนาะ
หาเงิน
ตัวทุนเหรอ
เขาไปดอกผู้สาวเต๊ะหันอยู่
ฟังมึงก็ต้องเขาถึง
เสียเงินเดี๋ยวดิ
เสียเงิน
เจ้าไปโกงยังป่าเสียเวลาไม่เอาปากมันเสียง
เห็ดแม่ปลากับท่านเผา